ยายรออยู่เหมือนกัน
อ้าว ทำไมไม่ได้อ่ะ
กันดาน
โน่
ไม่เล็กแบบตอนนี้นู้
อ๋อไม่เล็กไม่ถึง
เออไม่เล็ก
ยายบอกยายก็รออยู่เหมือนกัน
ไม่แต่ได้งวดนี้ใช่ไหม
ได้26 27นี่ไง
โอ
ยายรอไหม้
ได้อยู่6 27
ฮะรอไหมรอไหม
เออ
จ้า
รอไหม เอาเงินไปทำอะไร ยาย
เออเล่นอยากจะมือ
อ๋อจะเมอ มาทาจะเมอจอ
ไหนปอกแปะมีคนมาด้วย
บ้าน บ้านประมาณมีเมอนัง
แต่ไม่มีเรามาด้วยเล่นหาเงินแล้ว
เนี่ยมุ้ยเด้
อ๋อไม่ไปเตะบ้านมัน
บ้านปีรักจะตูนไหน
อ๋อปีเรียก
สองบ้านก็ 20,000 นู่นเมาทั้งวันไหนคนได้10,000
อ๋อ
ก็ได้10,000เมาทั้งวันได้มาโอ้โห
อ่ะอันนี้คุณ ยาย ยายก็จะรอนะ
สายเปย์ด้วยเห็นใครก็ซื้อให้
เออ ได้วันไหนยายได้วันไหน
ยาย ได้ยายซุกบนหัวที่นอนเลย
เด้งฮะ
อ๋อ
10,000เก็บไว้ก่อน
มันเด้ง เลขบัตรอะไรลงท้ายอะไร
เก้า
โอ้ยนู่นที่30นู่น อดใจรอ ซื้อหมากไหมซื้อหมากไหม
เด้งนะเนี่ย
อ๋อซื้อหมากซื้อพลูใช่ไหม
จ้ะ
อืม กะจะใช้ถึงปีหน้าไหม
ติ้งก็ติ้งเอ้
ใช้ได้นานไหม10,000เนี่ย
โอ้ ยังจะตามนี้
ไล่3 ปีใช่ไหม
ยังมันจะเดาละ
ถึงไหม อ๋อมันดัน อืม กลับไปจอ
บ้านจานี่ละนี่ละก็ปุ๊ปุ๊อ่ะ
ครับ ก็ได้แน่ๆวันที่ เลขลงท้ายของยายคือ
เก้า
9ก็วันที่30นี้ได้ชัวร์ยายจะเอาไปซื้อหมากซื้อพลูซื้อปลาร้านะครับโอเคครับผม
เรื่องของยายแล้วแต่
ในเรื่องของยาย
ซื้อปลาร้า
ลุงให้แล้วก็เรื่องของยาย
เรื่องของยายลุงให้แล้ว
คิดถึงลุงไหม แต่ก่อนลุงให้ง่ายๆอ่ะ
มัดไอชุดเยอะมัดไอชุดเยอะ
ก็ยังเนาะ
มันก็เอาลุงตู้แต่
ลุงเอ๋
คิดเห็นเหรอคิดถึงลุงตู่เลย
คิดถึงลุงตู่เหรอลุงตู่ให้เยอะเนาะ
คือ
เออลุงตู่ออยกันเงินใครเลยเนาะ
ลุงตู่ให้จ้า
ปุ๊บปั๊บก็ให้เลย ไอ้นี่ก็ดูเด็กกว่าจะตั้งแต่อะไรนะพฤษภา มิถุนามา
มาจนถึงกันยาเนี่ย
เออแล้วบุคคลทั่วไปก็ไม่ได้อีกนู่น รอชนะพุทธ
เออmình nhắc rồi nhưng ban bắt nhưng y bó.
ยายคิดถึงลุงแล้วเนี่ยลุงตู่โอเคครับลุงได้ยินคลิปนี้ก็รีบกลับมาเด้อครับโอเคครับผม